ลูก
โด
ต่อไป
มี
ต่อไป
ซอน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  ดู ซอนดู มีซอนซอนฟา เล ดู
อ่ะตอนนี้อ่ะนี่มาหนึ่งตอนนี้ใหม่อันนี้เสียงอะไร
โดมีซอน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 โดซอนโดมีซอน
อ่าทีนี้นักเรียนตามจังหวะตั้งแต่แรกง่ายๆนักเรียนดูชาร์ตประกอบอ่าตามจังหวะง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตามจังหวะ ท่องดูโน้ตท่องตามขวด หนึ่ง หนึ่งสองสามโดมีซอนอย่าพอจะไม่ให้กดเลยกูจะไม่ให้กดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดลงก่อนกูให้ท่องก่อน หนึ่ง หนึ่งท่องโน้ตหนึ่ง ยังคุณนับก่อนสิ หนึ่งสองสามโดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเลโด โดมีซอนซอนลูก
โด
ต่อไป
ม
ต่อีไป
ซอน
ต่อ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 ไป
ซอน ดู ซอนดู มีซอนซอนฟา เล ดู
อ่ะตอนนี้อ่ะนี่มาหนึ่งตอนนี้ใหม่อันนี้เสียงอะไร
โดมีซอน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 โด ซอนโดมี
หนึ่งสองสามโดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเลโดสามไป โดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเลโดสามสี่โดทีลาฟาลา โด ซอนมีซอนโดทีลาฟาลาโด ซอนเหมือนเดิม โดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเล โดอ่ะพอลูกอ่ะพอ ใครยังไม่ได้ให้ไปฝึกนะครับในในโน้ตนี่ครูแจกให้นะครับในโน้ตที่ครูแจกให้อ่ะ ไปฝึกนะหรือนักเรียนไปดูในอ่า YouTube หนึ่งสองสามโดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเล โดสามไป โดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเล โดสามสี่โดทีลาฟาลาโด ซอนมีซอนโดทีลาฟาลาโด ซอนเหมือนเดิม โดมีซอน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 โดซอนโดมีซอนซอนฟาเล โดอ่ะพอลูกอ่ะพอ ใครยังไม่ได้ให้ไปฝึกนะครับในในโน้ตนี่ครูแจกให้นะครับในโน้ตที่ครูแจกให้อ่ะ ไปฝึกนะหรือนักเรียนไปดูในอ่า YouTube